ห้ามสบตา
สี่สามสองอ่ะเมื่อกี้แค่ตัวอย่างเขินบิดเลยเหรอ
ห้ามสบตา
โอ้โห
โอ้โห
ลุ้น
เออรู้เลย
ไม่คือมันไม่ได้คิดว่าจะมาดูไงพี่เข้าใจปะเพิ่งมารู้ตอนเนี่ยอยู่ข้างหน้าประตู
ใช่
ทำไมมันคือยังไง
ทำไมอ่ะอารมณ์ตอนนั้น
ฮะ
คือ มาถึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าที่ฉายไปเมื่อกี้จะไปสุดที่ตรงไหน
แล้วนานด้วยนะซีนนั้นอะ
แล้วนานด้วยคือ
เออ
หลังจากที่ดูไปเมื่อกี้มันมีต่อมากกว่านี้อีก
อ่า
ซึ่งเราก็ลุ้นว่าเอ๊ะจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า แล้วต่อหน้าคนหลายๆคนแล้วมันเขินอ่ะมันเขินใช่ก็เลยแบบ
เล่นเองนะเขินทำไม
ก็
มันเล่นเองจนแบบว่าเด้ย
มัน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนที่ถ่ายอ่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
เอ๊ะก็เขิน
มันเขินเท่าตอนดูไหม
ตอนนี้
ตอนนี้ไม่เขินไม่เขินเท่า
ไม่ เท่าเลยตอนที่ถ่ายไม่เขินไม่เขินเท่านี้เลย
ใช่
มันยังไงบ้างตอนบรรยากาศตอนนั้นคือหรือว่าเราเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพครับค่อนข้าง
มืออาชีพเลย
เพราะว่าเป็นการแสดงเท่าไหร่ละ
professional
เออ
ใช่
มันเป็นยังไงบ้างกับซีนนั้นที่ตอนถ่ายอ่ะ
คือมันสนุกอ่ะ
เอ้ยซีนนั้นสนุก
ซีนสนุก
ซีนนั้นรู้สึกสนุก
คือซีนนั้นคือมีหลายคนเลยทั้งคูก้าทั้งทีมงานผู้ช่วย
ผู้ช่วย หน้าช่างผม
ช่างหน้าช่างผม costume มาประดมความคิดกันว่าจะเอาท่าไหนออกมาดีนะจะ create ท่าไหนได้ขนาดไหนนะ
อ่าอ่า
ซึ่งแบบรวมได้ก็ว่า ห้าท่าป่ะห้าหกท่าอะไรเงี้ย
เจ็บเอวอะเจ็บเอวเจ็บเอว
FL
แล้วอย่างเรามีการนำเสนอท่าด้วยไหม
ซึ่ง ฮะ ไม่ <laughs>
ไม่กล้านำเลย แต่คนพูดออกมา
คือเห็นคนอื่นแล้วเราเบาไปเลยเราไม่กล้าเสนอความคิดเห็นเลย
อ่าอ่า
ใช่
แล้วพอเขาเสนอมาเราจะต้องมา mix and match กับเราสองคนยังไงบ้าง
ไม่มีเลยเราทำตามนั้นเลย
ไม่ก็ต้องมีซ้อมกันก่อนมีซ้อมกันก่อน
ใช่มีซ้อม
อ่าอ่า
ทำตรงตามบีฟเลยไหม
ตรงตามบีฟ
ก็ค่อนข้างจะตรงนะฮะ
อ่ะไม่กันเขาบีบมาว่าอะไรเขาบีบมาว่าอะไร
อ่ะบีฟมา ไม่ได้เป็นบีฟเป็นคำพูดบีฟเป็นท่าทาง
เขาทำท่าให้ดู
บีบเป็นท่าเหรอ
บีฟเป็นท่า
ใครเป็นคนทำให้ดูอ่ะ
โอ้โหทุกคนครับ
อ๋อ เดี๋ยวนะ ครับ
อ่า
เออบอกชื่อเลยบอกชื่อ
ผู้กำกับ แล้วก็ผู้ช่วย
เอ
ครับผม
อ
ใช่
จริงๆมันยาวนานแค่ไหนกับซีนนี้ที่ถ่าย
โห
ยาวนานมากถ่ายหลายชั่วโมงเลย
นานมาก เหนื่อยมากสิ่งนั้นแต่สนุกอะ
สนุก
สนุกมาก
แต่อย่างที่ได้เห็นวันนี้คือแค่แบบน้ำจิ้ม
เสี้ยวเดียวจริงๆ
อ๋อ
เสี้ยวเดียวของซีนนั้นจริงๆคือหดถ้าซีนเต็มๆคือ
ตอนเล่นไม่เท่าตอนดูเลย
<laughs> จริง
ทำไมตอน
อธิบาย feeling หน่อย
อ่ะพูดอธิบายเมื่อกี้มา
ตอนดูเขิน นี่ตอนแรกว่าจะวิ่งไปเตะปลั๊กกันแล้ว
จะไปดึงปลั๊กออกแล้ว
เออ
เอ้ยไม่จบนี่ดึงออกจริงๆนะเนี่ย
เออ
เออจริงๆพอเขาฉากนี้มันเขินกันมากมั้ยทั้งที่เราไม่เคยมาร่วมงานกันมาก่อน
คือตอนแรกๆอะซีนแรกๆก็จะเขินอยู่ครับคิวแรกๆเขิน
อืมใช่ครับ อืม
เราละลายพฤติกรรมกันยังไงเหมือนแบบว่าให้มันเข้าขากัน ยังไงบ้าง
แป๊บเดียวนั่งกินข้าวคุยกันแป๊บเดียว
คุยกัน
คุยเรื่องอะไร
จำไม่ได้
แป๊บนึงคุยกันแล้วเราคุยทันเขาเหรอ
อะไรนะฮะ
เราคุยกับฟุกทันจูเนียร์เหรอเวลาคุยอ่ะ
เขาไม่ทันผม
อ๋อ
เราเป็นคนพูดเยอะเหรอ
ผมไวกว่า
เออ
ผมไม่เน้นคุยผมเน้นแกล้งเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพอตอนนั้นบอกเขินเขินอะไรกันถ้าต้องเล่นฉากเนี้ย
ไม่คือณเวลานั้นอ่ะไม่ได้เขิน
ไม่บรรยากาศด้วย
เออใช่
บรรยากาศรอบๆเพราะตอนเวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันแค่มี คูก้ามีผมแล้วก็มีเราสองคนนะครับ
กูกล้า
แล้วอย่างที่ถ่ายมาทั้งหมดมีซีนไหนที่รู้สึกว่าแบบเขินสุดมีไหมที่อาจจะไม่ได้ on มันไม่ได้ดู วันเนี้ย
หรือมีฉากไหนที่จำได้แบบเขินจนเขินจนเคลิ้มอ่ะ
อ่า
โอ้โหมีมากกว่าไหม
มีมากกว่านี้แน่นอน
โอ้โหไม่อยากพูด
มีมากกว่านี้
อ่ะมันยังไงยังไง
<laughs>
ยังไงเขินจนเคลิ้มอ่ะ
อืมคืออ่ะ
แค่ซีนเมื่อกี้ผมก็จะบิดหน้าหนีแล้ว
คือถ้าตัวเปียกๆอยู่อาบน้ำมา
อ่า
คือแล้วดูซีนนี้นะ
อ่าอีกรอบ
ตัวแห้งเลยตัวแห้งเลยบิดตัวแห้งเลย
<laughs>
ใช่
เออ
โอ้ยไม่ไหว <laughs> แค่คิดก็เขินละ
ไอ้จริงแล้วถ้ามันมาตอนแรกเราจะกล้าดูกันไหมอ่ะ
กล้าดูคนเดียวนะ
คนเดียว
คนเดียวนะ
ทำไมอ่ะมันต้องดูเป็นหมู่คณะมันจะได้แบบว่ามีเสียงแบบ
คือวิวมาก
เออขอดูกันสองคนพอ
ไม่ถามว่าแล้วชินหรือยังเวลานั่งดู teaser อ่ะเราสองคนชิน กับตัวละครของเราสองคนยัง
ไม่ชินยังไม่ชิน
ไม่ชิน ไม่ชินยังเขินอยู่ใช่
ยังเขินอยู่
อ่ะได้เช็ค feedback จากแฟนๆมาก่อนหน้านี้แบบเริ่มโปรโมทไปแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างมีกระแส
อืม ก็ค่อนข้างดีนะแต่ว่าผม
ใช่ก็มีคนรอติดตามเยอะ
ใช่ทั้ง แฟนของตัวนิยายด้วยอะไรเงี้ยเพราะนิยายเขาก็ best seller เนาะก็ขายดีแบบเทน้ำเทท่า เราก็กดดันไปด้วยเลยทีนี้ ว่าออกมาเขาจะชอบไหมเขาจะตรงภาพในจินตนาการของเขาภาพในความคิดของเขาจะตรงกับที่เขาอ่านมาไหมแล้ว
ครับ
ตรงกันไหมกับที่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกดดันพอสมควรเลย ครับผม
แต่ก็ถือว่าเอาหนังฟินไม่แพ้ในนิยายแน่
อ๋อไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอน
ไม่แพ้แน่นอน ไม่แพ้แน่นอน
เห็นเต็มเต็มตาเลยอันนี้ไม่ต้องจินตนาการต่อแล้ว
อ่ะยังไงยังไง ฟุกไม่แพ้แน่นอนคือยังไงเพราะในนิยาย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่ในนิยายมัน
ไม่อยากพูดเลยอ่ะ
ในนี้เพราะว่าจูเนียร์พูดไปแล้ววันบวงสรวงเพราะในนิยายค่อนข้างจะขยายเยอะมันจะไม่แพ้ยังไง
โอ้มันมีเยอะกว่านี้อะผมก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วย
อะไรที่เราไม่คาดคิดว่ามันเยอะขนาดนี้
อย่างซีนเมื่อกี้
อ่า
นั่นแหละ
ก็คือเล่นจริงไม่มี stand-in
ใช่
เออ
ใจเย็น ใจเย็น
ที่จริงฟุกเขินอะไร
ฮะ
เขินจูเนียร์หรือเขินในซีหรือเขินกับ
นี่หมดเลยทั้งหมดเลยที่ได้ดู
แล้วมันมีวิธีแก้เขินยังไงสำหรับเรา
ก็
เนี่ยทำปากแล้ว
ปรับความทำไมอ่ะคือว่าไง
อ๋อ เขินเขิน
ไม่รู้อ่ะตอนนี้ไม่รู้แล้ว
เอ้า เราให้กำลังใจเพื่อนเรายังไงบ้างถ้าเขาเขินเราต้องให้กำลังใจ partner เรา
อ๋อแกล้งแล้วกันแกล้งแล้วกันจะได้หาย
ไม่เอา
มันไม่ต้องมีรวมพลังไงพอเข้าฉากเนี่ยสองคนมันต้องไปด้วยกันเพราะว่าเหมือนเราต้องแบกทั้งฉากเนี่ย
ไม่ในฉากจริงๆไม่ได้เขินเลยในฉากสนุกไปด้วยด้วย
ใช่
โหหล่อขึ้นมาทันทีเลย
ซ้ำ จริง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 ๆในฉากไม่ได้เขินแบบ
เอาจริงๆจริงๆในฉากไม่เขินเลย
ไม่ได้เขินแบบไปไม่เป็นขนาดเนี้ย
อ่า
จนแบบ
ต้องมานั่งดู
จนไม่นั่งดูเนี่ย
เออ
เขินไปไม่เป็นแบบนี้ไม่มีครับในจริง
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูมาก่อน
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ตัวอย่างที่แบบ
ไม่มี
ไม่มีฉากนี้ ไม่มีฉากแบบนี้
แล้วถ้าพี่บอกจะให้เล่นตรงนี้เล่นได้ไหมฉากเมื่อกี้ มันต้องมีเสมือนจริงไงเราเป็นนักแสดง500ล้าน
เออ
เราเป็นนักแสดง500ล้านอันนั้นเป็นนักแสดงซีรีส์วาย
อ่ะ
ดังแห่งปี
ไม่น่าพูดเลยพูดทุกรายการ
เออ อ่ะ อ่ะเทคอ่ะเริ่มอ่ะ3 2อ่ะเดี๋ยวไปเรียกพี่ออฟมากับพี่ก้าวนะ
ไม่ไหวขอโทษครับไม่ไหวจริง
เออ
ผู้จัดการนั่งม
เดี๋ยวผู้จัดการทำได้นะ
อ่อนจริง
อ่า
ไม่พูดไม่พูด
อ่า
ดูดีกว่าไปดูในซีรีส์ดีกว่า
เออเออ จริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
มันกดดันมันเนี่ยมันจะได้ on สักทีแล้วหมายถึงว่ามันถ่ายทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วบวงสรวงไปแล้วนู่นนี่นั่นจนวันนี้มันจะได้เป็นรูปเป็นร่างความกดดันมันหายลงมาหรือว่ามันยังแบบ
ครับผม มันทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ตั้งแต่วันนี้แล้วเนี่ยออกลิฟต์มาตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะ
ยิ่ง
<laughs> ออกมาปุ๊บกดดันเลย
คืออยู่ข้างล่างยังเก่งอยู่เลยนะแบบเดินชิวๆเลยนะแล้วพอเข้ามาแล้ว
เออตอนแรกไม่ได้กดดัน
เริ่มแล้วเอ้ยเอ้ยปอ3 5 4 3 2เอ้ยเอ้ยเริ่มแบบใจเริ่มแป๋วละ
เออ
ครับผม
แล้วมันต้องคุยกันยังไงบ้างให้กำลังใจกันยังไงสองคนน่ะเพราะมันต้องแบกกันทั้งเรื่อง8
ตอนแรก
EP
ก็ enjoy ไปกับมันนะพี่เออใช่
ไอ้ ใช่ enjoy ไปกับมันส่วนมากเขาก็จะมากวนๆอะไรอย่างเงี้ยผม
เน้นแกล้งเขามากกว่าเขาก็แบบ
อืม ด่า
ด่าผม ด่า
ด่าเป็นยังไงด่า
โอ้โห
โอ้โห
ขยี้มากเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
เออ
ให้ฝากติดตามทางช่องไหนบ้างเราจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมฝากติดตามซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วยนะครับผม EP แรกวันจันทร์ที่ 19 กุมภานี้นะครับผมเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีนะครับทางช่อง 3 กด 33 ครับผม
ดูมือถือกด3 plus ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผมแล้วก็มีย้อนหลังที่แอป3 plus ด้วยครับผม
อ่ะฝากเราสองคนไว้ตัวละครชื่ออะไรนะ
ครับ อะไรก็
ฝาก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 หมอจีด้วยนะครับผมจีรวัตรครับผมโดนทิ้งนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
อ่ะ
ผมมันเรียกแสดงความสงสารด้วยนะ
ไม่รู้ว่าได้คะแนนมาหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะแล้วเราอ่ะ
ครับผมฝากอาชีวิตด้วยนะครับผมนักแสดงสุดหล่อมาเท่อันดับหนึ่งของประเทศครับผม
อันนี้มีแต่คนหมั่นไส้ละ
<laughs> อันนี้สงสารที่มันใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ